ชิ้นใหญ่
สวัสดีจ้า สาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่จ้า มื้อนี้ได้วุ้นเส้นหมูตุ๋นแซ่บๆ มาต้อนพี่ต้อนน้องจ้า อากาศเย็นๆ จักหน่อยพี่น้อง ซดฮ้อนๆ คือสิมีแฮงท้อง เอามาแบบหม้อใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ตุ๋นฮ้อนๆ ซดโกกๆ แซ่บหมดเท่านั้นจ้า บ่ต้องมีหยังหลายพี่น้อง มีข้าวสวย มีแจ่วพอได้มาจ้ำ เท่านี้ก็แล้วละจ้า มาเด้อจ้า มาซดแซ่บๆ นำกันจ้า ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังแรงใจสาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ จ้า
สวัสดีครับ บ่าวโหว่ครับ
สาวขาเหี่ยนจ้า มื้อนี้ได้วุ้นเส้นซี่โครงหมูตุ๋นพี่น้อง หม้อบักใหญ่บักเขือพี่น้องเอ้ย มากินซอยกันเด้อจ้า หอมห่วยห่วยอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งลูกชิ้น
<laughs>
เท่ากำปั้นนี่ล่ะจ้า มาจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า
มาครับ แซ่บๆ นำกันครับ
เดี๋ยวสะออนคือหยังไงพี่น้อง ห่วยห่วยอยู่พี่ ชิ้นใหญ่ๆ เอาวะ ขนาดก็สิมีแจ่วข้างล่างพี่เด้อพี่น้อง คักขนาด
เปื่อยดีละ
เปื่อยดีครับ เปื่อยร้อนออกแล้ว ฮ้อนดีขนาดพี่น้อง เส้นพอดีพอดี เหนียวๆ เลยพี่น้อง เส้นเกาหลี สิเป็นมะยุมมะยุ่ยแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง มีเส้น น่าเปื่อยพอดีเนาะ ให้มันโซ่โตโดนฉัน พี่น้อง ปั่นไว้แต่โดนแล้วล่ะจ้านี่ ลูกชิ้นก็ได้ พ่อใหญ่โหเปิดงาน ลูกชิ้นใหญ่ แซ่บคักขนาด เด้งดึงดังดึงดังเลยนี่พี่น้อง เอาเข้าปากทีเดียวบ่หมดดอกพี่น้อง มันใหญ่
เอาเข้าไม่ได้อะ เดี๋ยวติดคอ
แต่พ่อใหญ่โหบอกว่ากินข้าวคำใหญ่แล้วก็บ่กล้าเอาเข้า แบบ ส่วนฮ้อนๆ มีแฮงครับ เส้นบ่ พ่อใหญ่โห
ทักษะการใช้ตะเกียบไม่ค่อยมี
เพื่อดีนะ
เอาเลย เอาน้ำใจเนาะ
ลุยแค่นั้นแหละ ลงคอดีขนาด สะใจดีขนาด เห็นไหม เสียงสูตรนะ
แซ่บ
บ้านเฮาเอิ้นคำตาสวด
อร่อยตรงแทะกระดูกนะเนาะ
โอ้โห อ่อน อ่อนลูกชิ้นพี่น้อง
ลูกชิ้นอย่างกับลูกกอล์ฟนู่นเนี่ย
กำปั้นน้อยมันนานแล้วพี่น้อง ฮ้อนโดนๆ เนาะ
เล่นเหงื่อแตกแล้ว มันร้อน
ย้อยปากย้อยคอพี่น้อง เหี่ยย้อยเหี่ยยัง แซ่บคักอีหลี ซดฮ้อนๆ แฮงๆ พี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ